สวัสดีครับคนหัวงอก Channel ครับ มื้อนี้สิพามาประกอบลูกสูบ คลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i นะครับ พี่น้องมันนี่แหวน แหวนสปริงแหวนสปริงแหวนล้าน มันมีมีทั้งหมดอยู่ห้าตัวนะครับแหวนมีห้าตัว แหวนมีห้าตัว จากนั้นคว่ำไหมครับ เอาทั้งขวมลงเลยครับ เอาขวมลง มาขวมลงครับ สร้าง อันอื่นผมบ่รู้เด้อครับเด้อ แต่สำหรับผมเอาขวมลง มาร์กสีไม่พอพี่น้องจำง่าย ตัวนี้หาเบิ่งทางใดคมครับ แหวนตัวบางๆสองตัวเนี่ย มันจะบางกว่าหมู่พี่น้อง จะบางกว่าหมู่ หยิบยาก ดูเบิ่งมันจะมีห้อยลักษณะคมนิดนึง ครับ มันจะมีคม จะมีขอบคมเอาเอาทั้งคมไว้ตารางนะครับ มันจะมีคมรู้สึกได้นิดๆนะครับ อันนึงมันจะบ่คม หล่นนี่แหละพี่น้องหล่นนี่แหละ ทางคม ทางคมลงไปครับ แล้วถ้าผู้ใดใส่ยากใส่ง่ายหรอครับแหวนนั้น มันจะอยู่ตารางนะครับเนี่ยมันจะอยู่รองล่าง จะอยู่รองอันตัวนี้จะอยู่เทิงนี่ จะอยู่รอง ในรองมีสามตัวแหวนสปริงแล้วก็แหวนล้านแหวนกวดน้ำมันครับสองตัวประคองไว้นะ อยู่ในร่อง รูปเบิ้งครับทางใดคมบ่คม ถามว่าใส่ได้บ่ทั้งคมบ่คมก็ใส่ได้อยู่ครับ แต่ว่า เพิ่นสอนมาครูบาอาจารย์สอนมาก็เอาทั้งคมล่ะพี่น้อง ใส่ด้านประกบอ่ะอันนี้คม จำปากกันไว้พี่น้องอย่าให้ปากมันตรงกันนั่นนะปากแหวนอยู่ประมาณนี้ฮะก็ ใส่เยื้องๆกันนะ ใส่เยื้องๆกันอย่าไปใส่ปากแหวนตรงกัน ใส่แหวนลูกสูบ ว่าจะเป็นรถน้อยรถใหญ่มอเตอร์ไซค์ รถยนต์ ใส่ปากแหวนอย่ามันตรงกันนั่นพ่อนะ ถ้ามันตรงกันก็หาเหล็ก ขูดไปให้มันบ่ บ่อยู่ใกล้กันก็ได้พี่น้องนี่ตัวนี้ตัวนี้มันอยู่ใกล้กับอันปากแหวนตัวนี้ฮะก็ มันก็เลื่อนไปมันก็ไปนะ เลื่อนเลื่อนไปเลื่อนไปพอมันทำงานมันก็สิหมุนเองมันพี่น้อง มันหมุนอยู่ได้มันอยู่ในลูกสูบเออในอันเครื่องยนต์ก็ได้ ปากแหวนทางนี้ก็ อยู่นี่เนี่ยพี่น้องก็อยู่ทาง ยามนั้นเราต้องมาหมุนหาก็ได้พี่น้อง หมุนหาให้มันอยู่ตำแหน่งบนตำแหน่ง ไอ ดี ตอนใส่ว่าตอนใส่เราจะมาหมุนหาอีกทีหนึ่งก็ได้ เนี่ย มันจะมีอยู่สองแหวนหลายคนอาจจะสงสัยว่า เอาเราสิเอาสองตัวนี้ ใส่จั่งใด ตัวใดใส่บนใส่ล่างมันเหลืออยู่สองร่อง ให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งล้านตัวเลขให้หายตัวเลขขึ้นทั้งสองนะครับ ให้เอาตัวเลขขึ้นนะมันจะมีตัวเลขขึ้น ใส่รอยนี่มีตัวเลขเขียนว่าร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ใส่รอยรอยขึ้นนะครับ ถามว่าตัวไหนจะอยู่กลางตัวไหนอยู่บน ตัวกลางนี่มันจะมีคมหมดทั้งทั้งสองด้านสังเกตคมครับ มันจะคมหมด ทั้งนี้ก็คม ทั้งนี้ก็คม แต่ว่าตัวบนนี่มันจะมี มันจะบ่คมอยู่ อยู่มุมหนึ่งนะสังเกตดูพี่น้อง อยู่มุมหนึ่งนี่มุมในนี่มันจะบ่คม ข้างนอกมันจะคม มันจะคล้ายๆสี่เหลี่ยมคางหมูอะพี่น้อง มันจะคล้ายสี่เหลี่ยมคางหมู ถ้าลื้อออกลื้อเข้าแล้วบางคนเห็นตัวเลขมันลบหาย ตัวเลขมันหาย ก็บ่ต้องตกใจพี่น้องเฮากลับมาเบิ่งว่า แหวนตัวใดที่มันมีลบมุม ลบมุม มุมเหลี่ยมลบเหลี่ยมไปลบเหลี่ยมลบมุมนี่ล่ะ ลบเหลี่ยมลบมุมให้เอาตัวนั้นไว้ไว้บนตลอดนะครับไว้บนก็คือไว้ร่องนี้ ตัวใดที่มันเป็นเหลี่ยม ว่าไงนะ จำง่ายๆตัวใดที่มันเป็นเหลี่ยมทั้ง ทั้งสองมุมสี่มุมเนี่ยเป็นเหลี่ยมหมดเนี่ยคมๆนะเป็นเหลี่ยมหมดเนี่ย ให้เอาไว้กลางแต่ว่าให้หันตัวหนังสือขึ้นนะพี่น้องนะ นะให้เอาไว้กลาง ให้เอาไว้กลางหันตัวหนังสือขึ้น ก็ใส่ยากหน่อยมันก็แล้วแต่เทคนิคไผมันนะครับใส่แหวน แต่พยายามอย่าให้ลูกสูบเป็นรอยนะนะ พี่น้องเห็นตัวเลขบ่มันขึ้นมาเนี่ยตัวเลข ตัวเลขมันขึ้น ตัวนี้มันมันคมทั้งสองด้าน ทั้งสี่ด้านสี่มุม นะตัวนี้มันจะมีอัน เปเปอร์อยู่มุมหนึ่งมุมในเนี่ยนะพี่น้องเปเปอร์ข้างใน มันเป็นเปเปอร์นะถ้าเบิ่งเฉียงเอียงนิดนึงจะเห็น คือมันจะบ่บ่เป็นหน้าตัดสี่เหลี่ยมถ้าเบิ่งจังซี่มันจะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ย ถ้าเบิ่งด้านนี้มันจะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะ เห็นป่ะ แสดงว่าตัวนี้ต้องอยู่บน ฉะนั้นแล้วบ่ต้องสับสนนะพี่น้อง ผู้ใดหัดเฮ็ดอิหยังก็บ่ต้องสับสนว่าเอ๊ะสิเอาตัวใดขึ้นเพราะว่าเมื่อประกอบไปสักพักแล้วแหวนอันตัวหนังสือมันจะหายครับ ตัวหนังสือมันจะหาย เฮาก็ให้เลือกเอาที่ เป็นเปเปอร์หรือเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู ขึ้นบนนะครับขึ้นบน ตอนใส่ในลูกสูบ ก็ให้แหวนมันเยื้องกัน นะผมสำหรับผมเด้อคนอื่นผมบ่รู้ผมจะเอาเยื้องประมาณนี้พี่น้อง อันนี้ก็จะสี่มาทางนี้เห็นบ่เห็นตัวเลขบ่นะ ตัวเลขก็จะสี่มาประมาณมุม มุมทางนี้ อันนี้ก็สิมามุมทางนี้ถ้าผมกากบาทไขว้ก็ปั๊บ ปั๊บเนี่ยมันไขว้กากบาทผมก็จะไว้ทางนี้ตัวนึงอันปากแหวนทางนี้เห็นว่าปากแหวน อันทางนี้ถ้าไขว้ก็เป็นปากแหวน ส่วนการเอาอัน ลูกสูบใส่นะก็บางคนก็อาจจะ อาจจะเอาเข้าในเสื้อก่อนเราโผล่มาหน่อยๆแล้วจังเอาไปดันแหวนสลักในนั้นหรือบางคนก็จะทัด ใส่ในก้านก่อนแล้วก็จังค่อย เอาเสื้อมาใส่นะครับ ก็ใส่ มันใส่ง่ายก็ใส่กิ๊บล็อกข้างหนึ่งก่อนก็ได้ ใส่กิ๊บล็อกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งเราจะฝ่าวใส่เราก็ มา จำไว้ว่าทุกครั้งให้เอาตัวหนังสือ ไอ เอ็น นี่ขึ้นบน ว่าไงว่าตัวเว้าเว้าวงเว้าหลายๆเนี่ย ให้เอาไว้บนนะครับ ไอ้ตัวเว้าหน่อยๆเนี่ยเอาไว้ตารางนะถ้าหันหน้าเข้าลูกสูบจะประมาณนี้ครับ อันนี้ลูกสูบคลิกร้อยยี่สิบห้า ไอ มันจะกระโปรงสั้นนะครับ เค ดับเบิลยู เอ็น มันจะกระโปรงสั้น กระโปรงสั้นนี่ปัญหาลูกกระโปรงสั้นนี่ถ้าควนบ่ดี ควนหลวมก็ควนเลยครับ มันบ่แม่นกระโปรงยาวกระโปรงยาวนี่มันยัง นั่นอยู่กระโปรงสั้นนี่เขาต้องเฮ็ดเพื่อให้ เกือบฟิตพุ่นนะพี่น้องเกือบฟิตไว้ อันนี้ก็คือการประกอบแบบ ขั้นพื้นฐานนะครับ ถูกแน่บ่ถูกแน่ก็ ผู้ที่เป็นนายช่างก็ท้วงติงมาได้เลยครับผม คลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับเจอกันตอนประกอบสวัสดีครับ